สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสูบน้ำเข้านานะครับ เอ่อ ข้าวมัน เริ่มมีจุดใบเหลืองๆแล้วนะครับ ข้าวได้อายุได้ หนึ่งเดือนกับอีก กี่วันเนี่ยสาม สามวัน สามสิบสามวันนะครับ ข้าวข้าวได้ก็สามสิบสามวัน อันนี้ผมใช้ไคโตเดอร์มานะครับ ไคโตเดอร์มากับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมกันนะครับ เพราะว่าข้าวมันเป็นโรคเชื้อรา มันเริ่มจะมีเชื้อราเข้ามาแล้วครับ ก็เลยใช้ไคโตเดอร์มาผสม แล้วก็ปล่อยมาตามนี่ครับ นี่ครับ สองร้อยลิตรผมใช้ เอ่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สองขวดใหญ่นะครับ ประมาณสองขวดใหญ่ก็ขวดละหกลิตรนะครับ สองขวดก็สิบสองลิตร ใส่ถังสองร้อยลิตร เพื่อ เพื่อเอ่อช่วยให้เขาเขาสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่คือช่วยช่วยเร่งราก ช่วยขยายราก แล้วก็ ช่วยให้ออกดอกออกใบออกผลนะครับ แต่แต่เอ่อข้าวมันยังไม่ถึงช่วงนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยขยายรากได้ แล้วก็ไคโตเดอร์มาครับไคโตเดอร์มานี่ ผสมมากับน้ำเลยครับ มันจะได้ทั่วๆแปลง เพราะว่าผมเดินดูแล้วว่าข้าว ข้าวใบมัน เป็นจุดจุด เอ่อ เป็นจุดสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ใบ ปลายปลายใบเนี่ย มันเริ่มจะไหม้ สอบถามจากผู้รู้แล้วก็ว่ามันเป็นเชื้อรา เชื้อรานะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เป็นจุดแบบนี้นะครับ จุดอย่างนี้นะครับ อันนี้มันเริ่มบานเยอะขึ้นแล้ว เนี่ยครับ มันจะเป็นจุดเหลืองๆเหลืองๆ ตรงข้าวที่เป็นข้าวหยอดนี่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงที่ที่หว่านเป็นก้านะครับ เอาไว้ซ่อม เอาไว้ซ่อมข้าว นี่ครับฝั่งที่เป็นก้า ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะงาม เพราะว่าด้านข้างเนี่ย ผมหมัก หมักหญ้าไว้นะครับ หมักหญ้าให้มันตายให้มันเน่า ตรงนี้มันก็เลยได้ได้ปุ๋ยเยอะ มันก็เลยได้ปุ๋ยเยอะครับ แล้วมันก็งามกว่าเพื่อน นี่ครับ ใบมัน ใบมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปลายใบมันจะแห้งเหี่ยวไปเลย ถ้ามันเป็นเยอะขึ้น เป็นจุดจุดจุดแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ตอนแรกๆมันจะเป็นจุดแบบนี้เล็กๆ เล็กๆครับ พอมันเป็นเยอะขึ้นปุ๊บเนี่ย มันก็จะ กระจายแบบนี้ครับ กระจายแบบนี้แล้วก็ ปลายมันก็จะไหม้ในที่สุด ผมก็เลยใช้ไคโตเดอร์มา ปล่อยมากับน้ำเลยครับ วันนั้นก็ฉีดแล้วครับ ฉีดทั้งใบไปสองถังแล้ว แต่ก็กลัวว่ามัน จะไม่พอ เพราะว่ามันเริ่มเป็นเยอะแล้ว นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นเยอะ ก็เลยใช้ ไคโตเดอร์มา ละลายมากับน้ำ ปล่อยมากับน้ำที่เราสูบเข้านา มาอีกทีหนึ่งนะครับ จุดนี้ครับ จุดนี้เป็นร่ม เป็นร่มมะม่วงครับ อันนี้เป็นมะม่วงอกล่อง ต้นโน้นเป็นมะม่วงแก้ว ตัดออกก็เสียดาย เอาไว้กินผลมันก่อน นี่ครับ เดี๋ยวในจุดเนี้ยเป็นเยอะเลย นี่ครับ เชื้อรามันอาจจะสะสมอยู่ตรงนี้เยอะครับ เพราะว่าอากาศตรงนี้มันไม่ค่อยร้อน อากาศไม่ค่อยร้อนก็ มันจะเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อราครับ ถ้าจุดไหนที่ แล้วก็ข้าวมันแน่นด้วยครับ หว่านตรงนี้หว่านกล้า ข้าวมันแน่น การระบายอากาศมัน ไม่ค่อยมี มีน้อย ก็เลยทำให้เชื้อรามันเกิดขึ้นง่ายครับ ข้าวที่ตรงนี้ก็ ที่ประมาณสามไร่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ผมปลูก ปลูก เอ่อ ต้น อันนี้ต้น เอ่อ พยุงนะครับ พยุงไทย ก็เริ่มโตแล้วครับ เริ่มโตแล้ว อันนี้ปลูกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา ยี่สิบสอง สิงหา หกสอง นะครับ สิงหานี้ก็จะครบปี ปลูกช่วง หน้าฝนจะปลายหน้าฝนแล้วนะครับ สิงหา ก็บางต้นก็โตขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็นมะฮอกกานีครับ พยุง อันนี้จะเป็นพยุงส่วนใหญ่ ตอนแรกที่ซื้อมา ตอนแรกที่ซื้อมานี่ อันนี้น่าจะเป็นมะค่านะครับ ถ้าไม่ใช่มะค่าก็มะกอก จำไม่ได้ละ ฝั่งนี้เป็นก้าของแม่นะครับ แม่เขาปลูกข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียว ผมทำข้าวเจ้า กินอันไหนก็ทำอันนั้นครับ อันนี้ปลูกอยู่ในร่มฉำฉานะ ร่มฉำฉา อันนี้ก็ต้นพยุง ตอนแรกที่ซื้อมา ตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเขา คน คนขายอ่ะ เขาบอกว่าเป็นต้นชิงชัน ซื้อชิงชันมา ซื้อเมล็ดมา ชิงชัน แล้วก็พยุง แต่พอเพาะแล้วปลูกแล้วครับ กลายเป็นพยุงหมดเลย ก็โอเคครับ ไม่เป็นไร ต้นอะไรก็ปลูกได้ครับ ขอให้เริ่มปลูก อันนี้น่าจะเป็นต้นตะแบก ดอกสีม่วง น่าจะเป็นต้นตะแบกไหม มีต้นตะแบก มีต้นพยุง ตรงกลางขนาดนู้นปลูก ก็จะมีต้นมะค่าแต้ มีมะฮอกกานี แล้วก็ปลูกกล้วยไว้ มีปลูกกระเจียวแดงอยู่นิดนึง สั่งมาโลนึงครับ กระเจียวแดง แล้วก็เป็นต้นยางนา ต้นยางนา ต้นกาสะลอง หรือต้นกาของ กลางของครับ แต่อีสานจะเรียกกลางของ แต่แถวภาคเหนือเนี่ย เขาจะเรียกว่ากาสะลอง แต่ละถิ่นพูดปลูกไม่เหมือนกัน เออ เรียกไม่เหมือนกันครับ ในนาข้าวเนี่ย ปีนี้ ปีนี้ยังใช้ เอ่อ สารเคมีอยู่ครับ เป็น เป็นยาฆ่าหญ้าเนาะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะมาก เพราะว่าไม่ได้ใช้ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ทำมานานแล้ว หลายปีแล้วก็เป็นยาฆ่าหญ้า ยังใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่ แต่สวนข้างบนนะครับ ที่เป็นพืชผักที่เรากิน ที่เป็นชะอม แปลงชะอมที่พาไปดูเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ใช้น้ำส้มควันไม้ในการฉีด ตรงนั้นจะไม่มีสารเคมีเลยครับ จะไม่ใช้สารเคมีเลย เพราะว่าเรากิน เอ่อ ผมก็ชอบกินด้วย อันนี้ อ้าว แตงโมครับ แตงโมอันนี้ไม่ใช่ว่าเราปลูกครับ เพราะว่ามัน มันขึ้นเองครับ จากครั้งที่แล้วที่เราปลูกแตงโม แล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จครับ ขาดทุนครับ แตงโม ได้ค่าเม็ดคืน แต่ว่าแตงโมตาย อันนี้เป็นต้นหญ้าเนเปียนะครับ ขอเขามาเอามาเพาะพันธุ์ อันนี้ตะไคร้ หญ้าเนเปียนี่กะว่าต่อไปจะเลี้ยงปลา ไม่ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ครับ เลี้ยงไก่แล้วก็ใช้หญ้าเนเปียเนี่ยผสมกับอาหาร แล้วก็ให้ไก่กิน ก็จะช่วยทุ่นอาหารนะครับ แตงโมเมื่อกี้ก็ลูกใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็ต้นพยุง แตงโมฝั่งนี้ก็มี แล้วก็กล้วย กล้วยน้ำว้าครับ ตะไคร้ อันนี้ต้นมะค่าแต้นะครับ เพาะเม็ดเองแล้วก็ แล้วก็เอามาปลูกเลยครับ พอเม็ดงอกปุ๊บก็เอามาลงดินที่นี่เลย ไม่ได้ใส่ถุง อันนี้มะฮอกกานีปลูกทีหลังเนาะ นี่มะค่าแต้ มะค่าแต้หลายต้นอยู่ ฝั่งแถบฝั่งโน้นจะเป็นพยุง อันนี้ต้น แคนานะครับ ต้นแคนานี่ก็เป็นเมล็ดเหมือนกัน อันนี้น้าจาก เอ่อภูเก็ตนะครับ เขาส่งเม็ดมาให้ แคนา มะฮอกกานี แล้วก็พวกยางนานะครับ นาที่อยู่ภูเก็ตเขาส่งมาให้ นานึกนะครับ <laughs> นาสมนึก รุ่งแสงครับ ก็แก ก็ชอบปลูกต้นไม้ครับ ก็เลย เข้าทางเราเลย <laughs> แกส่งมาแล้วก็ปลูกหมดเลย ปลูกลงหมดเลยครับ ตรงไหนปลูกได้ก็ปลูก ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่นาครับ ที่นาตรงนี้ก็ ถ้าเกิดว่ามันแน่นเกินไปหรือว่า มันเกิด ไม่เหมาะสมอะไรเราค่อย ย้ายหรือว่าขายเป็น ขายต้นไม้เป็นไม้ล้อมครับ ขายไม้ล้อมก็ได้ อันนี้ต้นยางนานะครับ ต้นยางนาเกิดโตช้านิดนึง ก็เป็นเอาเมล็ดงอกมาลงเลยเหมือนกันครับ คลิปนี้ยาวหน่อยครับ เดี๋ยวพาดูให้ครบเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางนากับ แคป่า แคนา ฝั่งนู้นก็จะเป็นพยุง พยุงนี่เป็นไม้ชอบ ที่ทนแล้งนะครับ เอามาปลูกบนคะนานี่ไม่แน่ใจว่า ว่าเขาจะนี่ไหม เขาจะชอบไหม เพราะว่าถ้าหน้าน้ำน้ำมันก็จะท่วมนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับผม